ช่วงนี้ยายเมียนมาแล้วค่ะ คุณผู้ชมพาไปดูกิจกรรมดีๆ ที่เขาสร้างจิตสำนึกแล้วก็เรียนรู้ประวัติศาสตร์ขออภัยค่ะ เรียนรู้ประวัติศาสตร์ชาติไทยนะคะ โดยในงานค่ะ ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติมาเป็นประธานเองเลยตามยายเมียนไปเลยค่ะ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมตีของร้องเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ท่านผู้ชมเจ้าขาที่ค่ายพระรามหกอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีได้เปิดโครงการสัมมนาเสริมสร้างจิตสำนึกและการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ชาติไทยครูกอครูขอโดยพลตำรวจเอกกิตติรัตน์พันเพชรผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติมาเป็นประธานให้แก่บุคลากรตำรวจโดยเฉพาะตำรวจตระเวนชายแดนที่เป็นครูแดเพื่อนำเอาไปสอนแก่เยาวชนและพี่น้องประชาชนทั่วไปเกี่ยวกับยาเสพติดและสำนึกถึงบุญคุณของพระมหากษัตริย์ไทยมีเพชรเม็ดงามจากตำรวจทั่วประเทศถึง สี่ร้อยหกสิบสอง ท่านมารับการถ่ายทอดจากทีมคุณครูจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ พระราชทานนำโดยแม่ครูปลอดครูปั๊ม ดร.ลักษิกา ดร.สุทธิพงษ์และพันเอกจักรินพร้อมด้วยคุณครูผู้ช่วยรวม ห้า วัน สี่ คืนเพื่อนำเอาวิชาดังกล่าวไปถ่ายทอดให้แก่เยาวชนและพี่น้องประชาชนทั่วประเทศเจ้าค่ะท่านผู้ชม
สำนักงานตำรวจแห่งชาติครับมีภารกิจสำคัญที่ต้องปกป้องเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ ซึ่งถือเป็นภารกิจลำดับแรกของสำนักงานชาติและก็ข้าราชการตำรวจทุกคนครับ ดังนั้นตัวผมเองเนี่ยผมมีความตั้งใจครับและก็มุ่งมั่นที่อยากจะสร้างจิตสำนึกให้เกิดกับข้าราชการตำรวจทั้งหมดครับจึงได้มีแนวคิดให้กับครูใหญ่โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน
ถือว่าเป็นพลังยิ่งใหญ่ครั้งสำคัญเลยครับที่เราสามารถ ให้คนสำคัญในพื้นที่ที่เป็นครูสอนนักเรียนตชดเราทั้ง สองร้อยยี่สิบสอง โรงผบ.หนึ่งร้อยสี่สิบแปด แห่งรวมทั้งกำลังพลจากนครบาลภูธร หนึ่งถึงเก้า มารวมตรงนี้เพื่อจะถ่ายทอดความรักความจงรักภักดีต่อ พระเจ้าอยู่หัวและแผ่นดินเนี่ยเขาจะสามารถนำไปใช้ได้อย่างเป็นประโยชน์ที่สุดครับผมครับ
ผมก็เรียนรู้เกี่ยวกับสถาบันพระมหากษัตริย์และก็ประวัติศาสตร์ชาติไทยมาพอสมควรแต่ก็ได้มามีความรู้เพิ่มเติมในการอบรมของกองทัพภาคที่หนึ่งในการสร้างครูกอนะครับแล้วก็วันนี้ก็ดีใจที่ได้มาเป็นครูทำหน้าที่สอบได้มาสร้างครูตำรวจตระเวนชายแดนรวมถึงครูแดซึ่งเข้าไปสอนในโรงเรียนอยู่แล้วนะครับ
ผู้กำกับก็ให้คำแนะนำนะคะในการที่บางจุดที่เรายังไม่เข้าใจในบางเรื่องท่านผู้กำกับก็สามารถแนะนำให้เราสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นค่ะ
หลังจากจบการฝึกอบรมแล้วเราเดี๋ยวเราจะต้องไปถ่ายทอดให้กับโรงเรียนต่างๆที่ในพื้นที่ของเราแน่นอนอยู่แล้วครับ
รู้สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้ แล้วก็เราก็จะเป็นคนไทยที่มีความรักความสามัคคีและเข้าใจประวัติศาสตร์มากขึ้นครับ
เกิดมาทั้งทีไม่มีต้นทุน เราตอบแทนพระคุณแผ่นดินเย่
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมตีของร้องเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม